ช่วงเส้นทางชีวิตมุสลิม ตอนกินดีมีคุณค่า สนับสนุนโดย น้ำมันพืชมรกต
อัสสลามุอะลัยกุม วะเราะห์มะตุลลอฮ์ วะบะเราะกาตุฮ์ พบกันอีกเช่นเคยค่ะท่านผู้ชมในช่วงของเส้นทางชีวิตมุสลิมตอนกินดีมีคุณค่านะคะ เพื่อเสนอเรื่องราวทางด้านอาหารและโภชนาการตามหลักอิสลามค่ะและเช่นเคยค่ะท่านที่มาให้ความรู้กับเราในวันนี้นะคะท่านเป็นที่ปรึกษาวิทยาลัยแพทยศาสตร์กรุงเทพมหานครและวชิรพยาบาลค่ะและท่านยังเป็นผู้จัดการโรงเรียนอนุบาลจิงกันดานะคะขอเชิญผู้ชมพบกับแพทย์หญิงจินตนาโยธาสมุทรค่ะ
อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์
คุณหมอคะมีของกรมวิทยาศาสตร์การแพทย์นะคะเขาพบว่าพวกผลิตภัณฑ์นะคะผลิตภัณฑ์ที่ลักลอบใส่ยาแผนปัจจุบันเข้าไปอะค่ะ อย่างเช่นพวกอาหารเสริมหรือว่ากาแฟสำเร็จรูปบางชนิดที่เขาโฆษณาว่าทานแล้วผิวพรรณดีหรือลดน้ำหนักได้พวกเนี้ย หรือว่ายาของถ้าเป็นผู้ชายก็เขาเรียกว่ายา โรคยาที่รักษาโรคหย่อนสมรรถภาพทางเพศนะคะเขาบอกเหล่านี้เนี่ยมันมียาที่ใส่ยาแผนปัจจุบันที่เป็นอันตรายเข้าไปอะค่ะอย่างเช่นผู้ประกอบการบางรายก็จะแอบใส่พวกกลุ่มยาสเตียรอยด์เข้าไป ตรงนี้เนี่ยคุณหมอมีความคิดเห็นยังไงคะเพราะบ้านเราเนี่ยนิยมตัวนี้กันมากด้วยค่ะ
ค่ะ คือคนที่รู้เท่าไม่ถึงการน่ะ คือพอเขาไปได้ยินคำโฆษณาเหล่านี้ เขาก็จะเชื่อนะคะ แต่จริงๆแล้วเนี่ยถ้าเรามาดูพิจารณาดูแล้วกลุ่มยาที่เขาใส่เนี่ย
ค่ะ
มันเป็นกลุ่มยาที่น่ากลัวมากเลย อย่างกลุ่มยาลดน้ำหนักเนี่ย พวกซิบูทรามีนอะไรพวกเนี้ย
ค่ะ
นะคะ หรือว่าพวกยาที่ทำให้หย่อนสมรรถภาพทางเพศเนี่ย มันก็จะมีหลายตัวอย่างพวก
ค่ะ
ทาดาลาฟิลหรืออะไรพวกนี้หรือกลุ่มสเตียรอยด์เนี่ย เราจะพบว่ามันมีอันตรายสูงมากแล้วคนที่กินไปนานๆเนี่ยเขาจะมีผลข้างเคียงต่อการที่ใช้ยาพวกนี้ค่ะ คือสิ่งแรกที่เราจะเจอก็คือว่าเขาจะเหมือนกับเหนื่อยอะซึ่งไม่เคยเหนื่อยมาก่อนนะคะ เพราะว่าหัวใจเขาอาจจะเต้นเร็วขึ้น
ค่ะ
นะคะ แล้วก็มี การน้ำหนักตัวก็จะลดลงเบื่ออาหาร ถ้าใช้ไปนานๆนะคะ
ค่ะ
แล้วก็จะมีเรื่องของ การนอนไม่หลับ นะคะ ที่จะพบบ่อย คือขยันเหมือนกับนอนไม่หลับเลย แต่จริงๆแล้วมันไม่ใช่
อ๋อค่ะ
มันเป็นผลของยาที่เหมือนมันกระตุ้นมากเกินไปอะค่ะ
ค่ะ
ทั้งนี้มันก็คือเกิดจากการที่ว่ามันไปกระตุ้นหลายๆระบบของร่างกาย นั่นก็คือกระตุ้นทั้งระบบประสาทด้วยนะคะ สารสื่อประสาทต่างๆ ก็ถูกกดถูกกระตุ้นอะไรพวกนี้ทำให้มันเกิดความกระตือรือร้นอะไรมากมายเกินไป
ค่ะ ค่ะ
รวมทั้งตับไตอะไรพวกนี้ค่ะ ก็จะแย่ไปด้วย แล้วที่สำคัญเนี่ยพวกสารสเตียรอยด์เนี่ยถ้าเราใช้ไปนานๆเนี่ยนะคะ มันก็จะมีผล
ค่ะ
ต่อร่างกายของเราอะค่ะโดยเฉพาะเรื่องของความอ้วนก็จะอ้วนฉุๆโดยที่ว่าเหมือนมันมีโรคอะไรอย่างนั้นอะ
ค่ะ
อ้วนแต่ว่าไม่ได้กินอะไรมากมายแต่ก็อ้วนแล้วที่จะตามมาก็คือเรื่องโรคต่างๆก็คือเรื่องโรคเบาหวานเรื่องโรคความดันโลหิตสูงแล้วก็โรคกระดูกพรุนตามมาอันตรายของการใช้ยากลุ่มเหล่านี้ค่ะก็จะมากมายเพิ่มมากขึ้นโดยที่ว่าไม่รู้ตัวนะคะแล้วก็หาโรคใส่ตัวเองจากการที่เราใช้ยาโดยที่ไม่ได้ประมาณการ ค่ะ
อันตรายมากๆเพราะมันแฝงมาดูเหมือนจะไม่มีอะไรแต่มันก็คือมีอะไร
ใช่ค่ะ
ขอเสริมเรียนปรึกษาคุณหมอนิดนึงเพราะว่าพวกผิวพรรณนะคะพวกผิวพรรณเนี่ยถ้าเป็นการดูแลเรื่องผิวพรรณเนี่ยหมอที่ดูแลทางด้านผิวหนังเนี่ย
ค่ะ
เขาก็บอกว่าตรงนี้เขาใส่สเตียรอยด์ด้วยค่ะที่ทาใบหน้าเป็นยาค่ะ
ค่ะ
ยาทาแก้แพ้แก้อะไรพวกนี้หากแม้นว่าใช้ไปนานๆเนี่ยคุณหมอมองว่ายังไงคะ
คือพวกนี้เวลาใช้เราจะหน้าแดงเราจะเห็นว่ามียาอยู่ยี่ห้อหนึ่งจำได้ไหมคะสมัยก่อนที่ใช้อะพอใช้ไปแล้วเนี่ยคือหน้านี่จะเรียบตึงเลย
ค่ะ สวย
สวยแล้วก็หน้าก็จะแดงขึ้นแดงขึ้นแต่ว่าพอออกแดดแล้วเนี่ยค่ะมันจะทำให้หน้าคล้ำลงแล้วเกิดฝ้า เพราะฉะนั้นสิ่งที่ตามมาคือเรื่องของฝ้า ซึ่งมันปกติแล้วเนี่ยผิวพรรณของคนเราเวลาออกแดดเนี่ยแดดเนี่ยมันทำให้ทำปฏิกิริยากับผิวหนังของเราอะนะคะ
ค่ะ
ยิ่งเราไปเสริมมันด้วยสารซึ่งทำให้หน้าของเราเนี่ยเกิดฝ้ามากขึ้นเนี่ยมันก็แก้ลำบากนะคะ
จำได้ค่ะตอนนั้นมาแรงมากแล้วก็โดยเฉพาะคนต่างจังหวัดเนี่ยจะนิยมใช้เพราะต้องออกแดดแล้วหน้าก็จะขาวผ่อง
ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะ
แต่ว่าหลังจากนั้นไม่นานก็จะดำคล้ำมีฝ้าที่คุณหมอบอกแล้วแก้ไม่ได้อีกแล้ว
ค่ะ แก้ไม่ได้อีกแล้วค่ะ
นะคะหมอคะแล้วก็กรณีที่ต้องการทานอาหารเสริมพวกนี้ค่ะที่มีขายแล้วก็อย.ก็รับรองด้วยเนี่ยค่ะคุณหมอจะกรุณาแนะนำว่าอย่างไรอะคะ
คือต้องดูว่าอย.รับรองยังไงนะคะแต่ถ้าอย.รับรองแล้วเนี่ยเราต้องมาดูเหมือนกันว่า อาจจะดีก็ได้มันส่วนมากถ้าอย.เนี่ยเขาจะให้รับรองต่อสิ่งที่ไม่เป็นสารอาหารที่ปลอดภัยสำหรับผู้บริโภคนะคะเขาคงไม่ออกไปในลักษณะที่ว่าทำให้เกิดอันตรายอะไร
ค่ะ
แต่เราก็อ่านดูข้างกล่องดูที่ฉลากข้างกล่องด้วยส่วนมากก็จะเขียนไว้อะค่ะว่าประกอบด้วยสารอะไรบ้างนะคะเพื่อความเชื่อมั่นว่าเราอย่างบางคนเนี่ย
ว่า ไม่แพ้
มีน้ำตาลเราไม่ต้องการน้ำตาลใช่ไหมคะแต่เราไปรับประทานหวานมีกลูโคสมี sugar ก็เห็นว่า sugar กี่เปอร์เซ็นต์อะไรอย่างเงี้ยค่ะเราอาจจะรับประทานแล้วมันเป็นส่วนเกินของร่างกายดูง่ายๆแต่ว่าถ้าเผื่อว่าเราไม่ต้องการในสิ่งไหนมันเกินเป็นส่วนเกินของร่างกายเราเราตัดออกไปจะดีกว่าสู้เรามารับประทานอาหารที่เราเรียกว่า live food นั่นคืออาหารสดซึ่งเป็นอาหารผักพื้นบ้านของเราเนี่ยจะเหมาะกว่าที่เราจะรับเสียสตังค์ไปซื้ออาหารเสริมอย่างเราจะเรียกว่า บางคนเนี่ยเขาบอกต้องกินเอนไซม์นะมันเป็นพวก microprotease อะไรพวกนั้นเป็นอาหารเสริมที่ช่วยให้ร่างกายกระปรี้กระเปร่าขึ้นซึ่งความจริงแล้วเป็นอาหารที่เสียเงินเสียค่าใช้จ่ายสูงมากทีเดียว
แพงค่ะคุณหมอคะแพงกับอาหารหนึ่งมื้อของเราอีก
ใช่ค่ะ
เป็นหลักพันเลยเชียวค่ะแต่ก็
ค่ะ
ไม่เข้าใจกันตรงนี้ก็น่าเห็นใจก็ได้เรียนรู้เพิ่มขึ้นตรงนี้ค่ะจึงนำมาเรียนถามคุณหมอด้วยอะค่ะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นะคะสำหรับนี้ต้องขอบพระคุณมากเลยค่ะขอพระเจ้าประทานคุณความดีตอบแทนด้วยนะคะคุณหมอคะ
ค่ะ
ท่านผู้ชมคะเดี๋ยวเราพักชมสิ่งที่น่าสนใจกันสักครู่หนึ่งค่ะแล้วก็เข้าสู่ช่วงของครัวฮาลาลค่ะ